วันนี้ครูก็จะมาบอกประโยคภาษาอังกฤษนะคะ 3 ประโยคที่เราจะพูดกับลูก ให้เขามีพลังแล้วก็มีความมั่นใจนะคะคำแรกนะคะนั่นก็คือ you are amazing you are amazing นะคะแปลว่าคุณเนี่ยคือมหัศจรรย์มากเลยนะคะ บอกลูกว่า you are amazing นะคะคำต่อไปนะคะคำต่อไปก็คือ you are so talented you are so talented นะคะ talent talent แปลว่าพรสวรรค์ใช่ไหมคะ talented แปลว่าคุณมีพรสวรรค์มากเลยนะ ลูกมีพรสวรรค์มากเลยนะ และคำที่ 3 นะคะ ก็คือ you can do it you can do it นะคะ แปลว่าลูกสามารถทำอะไรก็ได้นะที่ลูกอยากจะทำคุณลูกสามารถทำอะไรก็ได้ที่ลูกอยากจะทำนะคะ อันนี้เป็นการที่ให้กำลังใจเขานะคะ เพราะวันนี้เนี่ยพ่อแม่เป็นแบบพระเจ้าของลูกแล้วนะคะ เขาอยากทำให้เราภูมิใจ เขาอยากทำให้เราพอใจ หรือว่าเขาอยากทำให้เรามีความสุขใช่ไหมคะ อย่างเมื่อวานนี้นะคะไซรัสพูดอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วครูแบบว่าขำมากๆเลยหัวเราะ แล้วเขาก็แบบว่า คือรู้ไหมทุกคนตาเขาเนี่ย รู้ไหมคะว่า ตาเขาเป็นประกายเลยนะคะ แบบว่า sparkling eye เลยแบบว่าประมาณว่าดีใจที่แม่หัวเราะ แล้วเขาทำให้แม่หัวเราะได้ แล้วเขาก็พยายามนะคะ ที่จะทำตัวตลกตลกขำๆนะคะ ให้เราได้หัวเราะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราคือเขาเรียกว่าเป็นคนสำคัญของลูกเลย เพราะฉะนั้นคำพูดที่ออกมาจากปากของเรานะคะ มีผลกับลูกมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาไปใช้กับลูกนะคะ you are amazing you are amazing นะคะ และข้อ 2 you are so talented you are so talented นะคะ และข้อ 3 you can do it you can do it นะคะ ลูกทำได้ ลูกมีพรสวรรค์ และลูกมหัศจรรย์ยอดเยี่ยมที่สุดถ้าใครชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษที่จะพูดกับลูกนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดดาวเพจนะคะ เรามาเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกอย่างมีความสุข และให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคตกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ You are อะไรวะ พาทุกคนมาเดินเล่นอยู่ในสวนใช่ไหม